สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้แฟนคลับบ้านเราอ่ะชอบให้ดาราเปิดตัวแฟนนะคะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคู่จิ้นกันเนี่ยยิ่งฟินมาก แต่ผิดกับแฟนคลับตีหมวยที่จีนแผ่นดินใหญ่ที่นั่นถ้าเกิดว่าดาราที่เขาชอบเป็นคู่จิ้นกันเขาจะชอบค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีการคบกันจริงจังเกิดขึ้นนะ มีการแอนตี้นะถึงขั้นเรตติ้งตกไปเลยก็มี สำหรับดารานักร้องเนี่ยเรื่องการเปิดตัวแฟนหรือจะแต่งงานลงหลักปักฐานเป็นเรื่องที่ต้องคิดกันหนักก่อนตัดสินใจเราต้องรอโอกาสเหมาะๆค่ะ ถ้าจู่ๆโพล่งปล่อยข่าวออกไปจากที่ชื่อเสียงกำลังมาแรงก็อาจจะกลายเป็นแผ่วได้เพียงชั่วข้ามคืน อย่างนักร้องเกาหลีสายเลือดไทยนิชคุณหรเวชกุลกว่าจะเปิดตัวว่าคบหาดูใจกับนักร้องสาวทิฟฟานี่แห่งวง Girl Generation ได้เนี่ยนะคะต้องปล่อยข่าวลือเป็นระยะค่ะให้แฟนคลับได้รู้เป็นในๆก่อนต้นสังกัดของทั้งคู่จะออกมาประกาศว่าหนุ่มคุณกับสาวทิฟฟานี่ปลูกต้นรักกันมานานกว่า สี่ เดือนแล้ว ซึ่งเหล่าฮอตเทสแฟนคลับของ ทู พี เอ็ม แล้วก็โซวอนแฟนคลับของ Girl Gen ในไทยและเกาหลีก็รับได้นะคะ แต่แฟนคลับแดนมังกรนี่สิฮะรับไม่ได้ค่ะ ถึงขั้น unfollow Twitter นิชคุณกว่า สี่หมื่น คนเลยนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยฝังใจกับภาพสวีทระหว่างหนุ่มคุณกับดาราจีนสาววิกตอเรียจากรายการ We Got Married You ด้านสาวแทยอน Girl Generation กับแบ็คยอนวง เอ็กโซ ก็เจอประสบการณ์คล้ายๆกัน หลังเปิดตัวว่าคบกันอยู่นะคะแรงกว่าอีกเพราะว่าแฟนคลับคนหนึ่งถึงขั้นกรีดข้อมือประชดความรักของทั้งคู่เลยค่ะ ร้อนถึงสาวแทยอนต้องออกมาแสดงความเสียใจและขอโทษผ่านอินสตาแกรมยกใหญ่ แม้แต่ซุปตาฮ่องกงรุ่นใหญ่อย่างหลิวเต๋อหัวที่ซุ่มคบกับอดีตนางงามมาเลเซีย แคโรลจูหรือจูลี่เฉียนอย่างลับๆมานาน ยี่สิบสี่ ปีโดยที่ไม่มีใครรู้ แต่มาโป๊ะแตกเมื่อ ห้า ปีก่อนค่ะ พ่อของฝ่ายหญิงเสียชีวิตกระทันหัน ลูกเขยคนดังก็เลยต้องไปร่วมงาน แล้วอยู่เป็นกำลังใจให้แฟนสาว สื่อก็ขุดคุยจนรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยแอบจดทะเบียนสมรสกันก่อนหน้านั้นแล้ว แถมกำลังจะมีทายาทด้วยกันอีกต่างหากทำเอาแฟนคลับพระเอกซุปตารุ่นใหญ่ถึงกับผิดหวังในตัวเขาค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเฮียหลิวปากหวานว่าโสดสนิทถ้ามีแฟนเมื่อไหร่จะบอก ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังมีแฟนคลับอีกหลายคนนะคะที่ยังรับไม่ได้กับการกระทำของเขา ตามด้วยหลี่หมิงค่ะที่ซุกภรรยาซะเงียบกริบทั้งที่บินไปแต่งงานกันที่เกาะมาลดีฟแล้วเป็นปี แถมตอนแรกปฏิเสธข่าวนี้ค่ะ ก่อนจะกลับลำยอมรับทีหลังก็ทำเอาแฟนคลับรับไม่ได้เหมือนกัน แม้แต่พระเอกไทยที่ไปดังในเมืองจีนอย่างหนุ่มไม้พิรัตก็ทำเอาแฟนคลับปวดใจกับข่าวเป็นคุณพ่อสายฟ้าแลบ โดยสถานีโทรทัศน์ East Movie ของจีนเผยกับนายเอนเตอร์เทนว่าข่าวไม้มีลูกได้รับความสนใจจากแวดวงสื่อแล้วก็แฟนคลับชาวจีนเยอะเลย และส่งผลกระทบต่อความรักที่แฟนๆมีให้ทันที เพราะเขาไม่ได้แต่งงานอย่างถูกจารีตประเพณี แต่การที่ไม้เลือกหนทางสุภาพบุรุษ เปิดแถลงข่าวยอมรับเป็นพ่อของเด็กตั้งแต่ยังไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ นั่นก็ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบอย่างน่าชื่นชม ก็เลยทำให้ feedback ไม่แย่มากนัก โดยแฟนคลับจีนของไม้บอกว่าพวกเธอรับได้ถ้านักแสดงในดวงใจจะมีแฟน แม้จะแอบเศร้าบ้างเล็กน้อย
有，知道，
你对这件事情怎么看？
心碎一地，就觉得他跟 O M 在秀恩爱，然后晚上又去跟另一个女的，受不了。超爱他，就是下次来机场的时候多说点话，多说点话就好了。
我觉得首先小孩肯定是上天赐给爸妈的礼物啊，然后我也祝福麦克做爸爸了，也希望他以后的路不会因为这件事情所影响他，我希望他越来越好。中国明星，我觉得这个也会有啊。我觉得家庭这个东西应该是不分国界的吧，每个国家都会，虽然国情不同，但是我觉得对家庭的定义应该都是一样的。
如果如果有男女朋友或者有家庭的明星公开之后，啊、呃，社会上的知名度会不会下降呢？
不会，没有啦，跟 Mike 的事件呃完全不一样嘛，因为 Mike 没有结婚嘛。
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับเขาก็รับได้แหละค่ะที่ดาราคนโปรดของเขาว่าจะมีแฟนขอเพียงแต่ว่าเปิดเผยกันดีๆไงอย่ามาแอบอย่ามาปิดบังกันเพราะว่ารู้ทีหลังเนี่ยบางทีมันก็เสียความรู้สึกบางรายถึงขั้นเลิกปลื้มไปเลยก็มีนะคะ